เมื่อสัตว์เลี้ยงตายวิญญาณไปไหน ตอนที่ สี่ศูนย์หนึ่ง จุติจิตและกระแสแห่งวิญญาณ การสิ้นสุดแห่งภพ ดูกรท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลาย เมื่อสัตว์เลี้ยงถึงการแตกดับร่างกาย รูปขันธ์ย่อมสลายไปตามกฎแห่งอนิจจัง แต่จิตวิญญาณหรือที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์นั้นไม่ได้ดับสูญไปด้วย กระแสแห่งจิตหรือภวังคจิตจะไหลสืบเนื่องไปอย่างต่อเนื่องจนถึงจุติจิตคือจิตดวงสุดท้ายของภพชาตินี้ จุติจิตเป็นเพียงจุดสิ้นสุดของกระแสจิตในภพนี้เท่านั้นมันไม่ได้เป็นผู้ตัดสินแต่เป็นเพียงผู้บันทึกความสำคัญของจุติจิตคือการเป็นประตูที่จะเปิดไปสู่ปฏิสนธิวิญในภพภูมิใหม่ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าการเกิดใหม่เป็นเรื่องที่รวดเร็วและเกิดขึ้นทันทีที่จิตสุดท้ายดับลงจงเข้าใจว่าวิญญาณไม่ได้ล่องลอยรอคอยใครแต่มุ่งหน้าสู่ที่หมายใหม่ตามแรงกรรมทันที ตอนที่ สี่ศูนย์สอง อาสันนกรรมคือผู้กำหนดกรรมใกล้ตาย การที่วิญญาณสัตว์เลี้ยงจะไปสู่ภพภูมิใดนั้นถูกตัดสินด้วยอาสันนกรรมคือกรรมที่ทำไว้ใกล้ตายหรือความนึกคิดที่ปรากฏขึ้นในจิตขณะนั้น หากจิตสุดท้ายของสัตว์เลี้ยงสงบไม่หวาดกลัวและระลึกถึงความเมตตาที่ได้รับจากท่านนั่นคือกุศลกรรมที่จะนำพาเขาไปสู่สุคติภูมิภพที่ดี ในทางกลับกันหากเขาตายด้วยความกลัวความเจ็บปวดหรือความอาฆาตอกุศลกรรมนั้นก็จะปรากฏขึ้นและอาจนำเขาไปสู่ทุคติภูมิภพที่ไม่ดี ความเมตตาและการดูแลของท่านในยามใกล้ตายจึงเป็นบุญใหญ่ที่จะช่วยประคองจิตสุดท้ายของเขาให้เป็นกุศลจงตระหนักว่าการกระทำสุดท้ายของเราต่อเขาคือการสร้างบุญที่จะช่วยเขาได้จริง ตอนที่ สี่ศูนย์สาม กรรมนิมิตและคตินิมิตเครื่องหมายบอกทาง ในขณะที่จุติจิตกำลังจะดับลงวิญญาณจะปรากฏนิมิตเครื่องหมายที่เรียกว่ากรรมนิมิตหรือคตินิมิตกรรมนิมิตคือภาพของการกระทำที่เขาเคยสร้างไว้เช่นภาพการถูกรักการได้รับอาหารหรือภาพการปกป้องเจ้าของคตินิมิตคือภาพของภพภูมิใหม่ที่กำลังจะไปเกิด หากสัตว์เลี้ยงเคยทำกุศลกรรมไว้มากนิมิตที่ดีย่อมปรากฏเช่นภาพสวรรค์หรือภาพการเกิดเป็นมนุษย์ที่สงบหากเคยทำอกุศลกรรมไว้มากนิมิตที่ไม่ดีย่อมปรากฏ เช่นภาพความมืดหรือภาพความทุกข์ท่านผู้เป็นเจ้าของมีหน้าที่ช่วยเบี่ยงเบนจิตของเขาให้ระลึกถึงบุญด้วยการแผ่เมตตาและพูดสิ่งที่เป็นกุศลข้างๆตัวเขา ตอนที่ สี่ศูนย์สี่ อุปาทานและความยึดติดบ่วงที่เหนี่ยวรั้งวิญญาณ อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นและตัณหาความอยากเป็นบ่วงใหญ่ที่เหนี่ยวรั้งวิญญาณของสัตว์เลี้ยงไว้กับภพเดิมความรักที่เขามีต่อท่านความผูกพันต่อบ้านที่อยู่หรือความอยากในอาหารที่เคยได้กินล้วนเป็นแรงอุปาทานที่สามารถดึงดูดให้วิญญาณนั้นวงเวียนอยู่ใกล้ชิดท่าน หากอุปทานแรงกล้าแต่บุญไม่เพียงพอที่จะเกิดในสุคติภูมิวิญญาณอาจไปเกิดเป็นโอปปาติกะ สัตว์เกิดผุดขึ้นเช่นเปรตหรืออสุรกายในบริเวณบ้านเพื่ออยู่ใกล้ชิดสิ่งที่ยึดติดการปล่อยวางและการอุทิศบุญของท่านจึงเป็นการช่วยตัดบ่วงแห่งอุปทานให้แก่เขาอย่างแท้จริง ตอนที่ สี่ศูนย์ห้า ภพภูมิใหม่คือคำตอบการเดินทางในสามหนึ่งภพภูมิ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสรรพสัตว์ต้องเวียนว่ายตายเกิดในหนึ่งภพภูมิตั้งแต่อบายภูมิไปจนถึงพรหมโลกสองศูนย์เมื่อสัตว์เลี้ยงตายวิญญาณของเขาย่อมไปสู่ภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งในหนึ่งภพภูมินี้ทันทีสถานที่ที่เขาไปจึงขึ้นอยู่กับกำลังของกรรมที่มีน้ำหนักที่สุดในขณะนั้น หากบุญมีกำลังมากย่อมไปเกิดในมนุษย์โลกหรือสวรรค์เทวภูมิหากบาปมีกำลังมากย่อมไปสู่อบายภูมินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน จงเห็นความจริงนี้ด้วยปัญญาว่าวิญญาณทุกดวงเป็นอิสระและถูกลิขิตโดยกรรมของตนเองท่านทำได้เพียงช่วยสร้างบุญและแผ่เมตตาเท่านั้น ตอนที่ สี่ศูนย์หก กุศลกรรมที่นำสู่สุคติบุญที่สัตว์เลี้ยงสร้างเอง แม้จะเกิดในภพเดรัจฉานสัตว์เลี้ยงก็ยังสามารถสร้างกุศลกรรมได้การแสดงความภักดีความเมตตาต่อลูกหลานหรือการปกป้องเจ้าของด้วยความกล้าหาญล้วนเป็นเจตนาที่เป็นกุศลที่จะสะสมเป็นบุญให้แก่เขากรรมดีเหล่านี้คือเสบียงที่จะนำพาให้เขาไปเกิดในสุคติภูมิเมื่อตายจากไป จงพิจารณาว่าสัตว์เลี้ยงที่ท่านดูแลด้วยความรักมีโอกาสสร้างบุญได้มากกว่าสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งความรักของท่านเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยหล่อเลี้ยงเจตนาที่ดีในจิตของเขาการที่เขาได้มาอยู่กับท่านจึงเป็นบุญใหญ่ที่เคยทำร่วมกันมา ตอนที่ สี่ศูนย์เจ็ด อานิสงส์แห่งเมตตาของเจ้าของพลังงานกุศลที่ช่วยนำทาง พลังแห่งเมตตาที่เจ้าของแผ่ให้สัตว์เลี้ยงคือปัจจัยสำคัญที่จะช่วยนำทางวิญญาณของเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเมื่อท่านสวดมนต์ทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้เขาวิญญาณของเขาสามารถอนุโมทนายินดีในบุญ และได้รับอานิสงส์นั้นได้ การอนุโมทนาบุญนี้จะเพิ่มกำลังให้แก่กุศลกรรมที่เขาสะสมไว้จงทำบุญและแผ่เมตตาอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะในช่วงหลังการตายวันซึ่งเป็นช่วงที่กระแสวิญญาณยังเปิดรับได้ง่ายความเมตตาของท่านคือสะพานบุญที่จะช่วยยกระดับวิญญาณของเขาให้สูงขึ้น ตอนที่ สี่ศูนย์แปด วิบากกรรมที่นำกลับมาเกิดเป็นมนุษย์โอกาสที่หาได้ยาก โอกาสที่สัตว์เลี้ยงจะไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีน้อยมาก เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ต้องอาศัยบุญบารมีที่สั่งสมมาอย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามหากสัตว์เลี้ยงเคยเป็นมนุษย์ที่มีศีลธรรมและเมตตาแต่ทำผิดพลาดจนต้องมาเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงชั่วคราวกำลังแห่งบุญเก่าอาจจะดึงดูดให้กลับไปสู่ภพมนุษย์อีกครั้ง การเป็นมนุษย์คือการได้รับโอกาสสูงสุดในการบรรลุธรรมจงอธิษฐานบุญให้วิญญาณของเขาได้พบโอกาสนี้เพื่อให้เขาได้เจริญปัญญาและพ้นจากทุกข์ในที่สุดจงอย่าสิ้นหวังเพราะบุญมีอานุภาพเหนือกรรมที่จะกำหนดชีวิต ตอนที่สี่ศูนย์เก้าการไปสู่ภพเดรัจฉานอีกครั้งวงจรที่ยังไม่สิ้นสุด หากกำลังของกรรมที่ทำให้สัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์ยังไม่หมดสิ้นและอาสันกรรมในขณะใกล้ตายเป็นอกุศลวิญญาณอาจถูกดึงดูดให้กลับไปเกิดในภพเดรัจฉานอีกครั้งการเกิดซ้ำในภพเดิมคือการแสดงออกถึงการสมอกุศลกรรมที่ยังไม่ได้รับการชำระล้าง จงใช้ปัญญาพิจารณาว่าการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคือความทุกข์ที่ต้องเผชิญกับความหิวความกลัวและความไม่รู้การอุทิศบุญของท่านจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเพิ่มกำลังกุศลให้แก่เขาเพื่อให้เขาได้หลุดพ้นจากวงจรแห่งภพเดรัจฉานนี้ในชาติหน้า ตอนที่สี่หนึ่งศูนย์สู่ทุกติภูมิเพราะความอาฆาตกรรมที่ต้องระวัง สัตว์เลี้ยงที่ตายด้วยความอาฆาตความดุร้ายหรือความโกรธที่สั่งสมมาวิญญาณอาจถูกดึงดูดให้ไปสู่ทุกติภูมิ อบายภูมิ เช่นนรกหรืออสุรกายได้แม้การกระทำเหล่านั้นจะเกิดจากสัญชาตญาณแต่เจตนาในการเบียดเบียนย่อมเป็นอกุศลกรรม ท่านผู้เป็นเจ้าของมีหน้าที่ระวังและลดความโกรธและความดุร้ายในสัตว์เลี้ยงขณะที่ยังมีชีวิตอยู่การอบรมและการให้ความรักที่สงบคือการช่วยชำระอกุศลกรรมของเขาจงอย่าทำให้สัตว์เลี้ยงตายด้วยความกลัวหรือความโกรธเพราะนั่นคือการสร้างกำหนักให้แก่เขา ตอนที่สี่หนึ่งหนึ่ง สู่ภพเปรตเพราะการยึดติดการวนเวียนใกล้เจ้าของ การไปสู่ภพเปรตคือวิบากกรรมที่เกิดจากความตระหนี่และความยึดติดอุปาทานอย่างรุนแรงหากสัตว์เลี้ยงมีความยึดมั่นถือมั่นในบ้านทรัพย์สินหรือเจ้าของมากจนเกินไปวิญญาณอาจไปเกิดเป็นเปรตที่มีสภาพเป็นโอปติกวงเวียนอยู่ใกล้ท่าน เปรตไม่สามารถรับอาหารได้แต่สามารถอนุโมทนาบุญที่ถูกอุทิศให้ได้นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องอุทิศส่วนกุศลและเจาะจงให้แก่เขาอย่างชัดเจนการทำบุญและการกรวดน้ำคือการส่งอาหารทิพย์ที่จะช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ของเขาในภพเปรต ตอนที่สี่หนึ่งสอง สู่เทวภูมิเพราะความภักดีและเมตตาบุญที่สูงส่ง การไปสู่เทวภูมิสวรรค์คือการแสดงผลของกุศลกรรมที่สูงส่งที่สุดที่สัตว์เลี้ยงสามารถสร้างได้ความภักดีที่บริสุทธิ์การปกป้องเจ้าของด้วยความเสี่ยงชีวิตและความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนล้วนเป็นเจตนาที่เป็นบุญที่มีอานิสงส์มหาศาล หากจิตสุดท้ายของเขาสงบและระลึกถึงบุญที่ได้สร้างมาวิญญาณย่อมถูกดึงดูดให้ไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งจงยินดีในบุญที่เขาได้สร้างไว้และอุทิศส่วนกุศลเพื่อเพิ่มกำลังบุญให้แก่เขาได้มีความสุขในภพที่สูงกว่า ตอนที่สี่หนึ่งสามการเกิดใหม่ในครอบครัวเดิมความสัมพันธ์ที่ยังไม่สิ้นสุด บางครั้งวิญญาณของสัตว์เลี้ยงอาจกลับมาเกิดใหม่ในครอบครัวเดิมหรือใกล้ชิดกับท่านในรูปแบบอื่นเช่นเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่หรือวิญญาณที่มาเกิดเป็นลูกหลานของญาติสนิทการกลับมานี้เกิดขึ้นจากกำลังของกรรมและอุปาทานที่ยังผูกพันกันไม่สิ้นสุด การกลับมาพบกันคือโอกาสสุดท้ายที่ท่านจะได้สานต่อบุญและยุติเวรที่เคยมีต่อกันจงใช้ปัญญาพิจารณาว่าการกลับมาคือการแสดงออกของความไม่เที่ยงที่จะผูกพันเราไว้ในสังสารวัฏจงรักด้วยเมตตาและปล่อยวางด้วยปัญญา ตอนที่สี่หนึ่งสี่กรรมที่มาในรูปของโรคและภัยการชำระหนี้ หากสัตว์เลี้ยงตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุที่รุนแรงวิญญาณนั้นกำลังชดใช้กรรมที่เคยเบียดเบียนผู้อื่นไว้ในอดีตชาติการตายในลักษณะนี้คือการแสดงผลของอกุศลกรรมที่ต้องมาชดใช้จงอย่าเสียใจจนเกินไปแต่จงใช้ปัญญาในการพิจารณาว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎแห่งกรรม การดูแลเขาในยามเจ็บปวดด้วยความกรุณาคือการช่วยชำระหนี้กรรมที่ท่านอาจเคยมีส่วนร่วมจงอธิษฐานว่าขอให้การชดใช้กรรมนี้จงสิ้นสุดในชาตินี้และขอให้เขาเป็นอิสระจากความทุกข์ในภพหน้า ตอนที่สี่หนึ่งห้าความทุกข์จากการอาลัยของเจ้าของการสร้างกรรมใหม่ที่ไม่รู้ตัว ความทุกข์และความอาลัยของเจ้าของหลังสัตว์เลี้ยงตายคือการสร้างกรรมใหม่ที่ไม่เป็นกุศลความอาลัยและความยึดติดนี้จะเหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณของท่านไว้กับความทุกข์และอาจขัดขวางการเดินทางสู่ภพภูมิที่ดีของสัตว์เลี้ยงได้ จงเปลี่ยนความอาลัยให้เป็นการอุทิศส่วนกุศลการร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าไม่ช่วยให้ใครพ้นทุกข์แต่การทำบุญและการแผ่เมตตาคือการช่วยเหลือที่แท้จริงที่ท่านจะมอบให้แก่สัตว์เลี้ยงได้จงปล่อยวางความรักในรูปแบบของการยึดติด ตอนที่สี่หนึ่งหกการอุทิศส่วนกุศลด้วยความเชื่อมั่นพลังแห่งบุญที่ส่งถึง การอุทิศส่วนกุศลให้แก่สัตว์เลี้ยงที่ตายจะไปเป็นการกระทำที่มีอานิสงส์สูงที่สุดที่ท่านจะทำได้พระพุทธองค์ทรงสอนว่าผู้ตายสามารถรับบุญได้หากไปเกิดในภพเปรตหรือภพภูมิที่เหมาะสมการทำบุญและการกรวดน้ำคือการสร้างสะพานบุญที่จะเชื่อมโยงท่านกับเขา จงทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์และตั้งใจอธิษฐานว่าขอให้บุญนี้จงถึงแก่สัตว์เลี้ยงของท่านความเชื่อมั่นในอานิสงส์ของบุญจะทำให้พลังบุญนั้นเข้มแข็งและส่งผลถึงผู้รับได้อย่างแท้จริง ตอนที่สี่หนึ่งเจ็ดบทเรียนแห่งอนัตตาและนิพพานการเห็นความว่างเปล่า ความตายของสัตว์เลี้ยงคือบทเรียนที่มาสอนเราถึงหลักอนัตตาความไม่มีตัวตนที่แท้จริงร่างกายที่เราเคยรักไม่ใช่ของเราและวิญญาณนั้นก็เป็นเพียงกระแสที่ไหลไปตามกรรมจงใช้ความพลัดพรากนี้เป็นแรงผลักดันให้เราเร่งสร้างบุญและเจริญวิปัสสนาเพื่อบรรลุถึงนิพพาน นิพพานคือจุดหมายสูงสุดที่วิญญาณจะเป็นอิสระจากการเกิดการตายและความทุกข์ทั้งปวงจงอธิษฐานให้วิญญาณของสัตว์เลี้ยงได้เข้าถึงธรรมและพ้นจากสังสารวัฏในที่สุดการเห็นความว่างเปล่าคือปัญญาที่จะนำไปสู่ความสงบ ตอนที่สี่หนึ่งแปดการเจริญสติหลังการตายการไม่ประมาท หลังการตายของสัตว์เลี้ยงจงเจริญสติและดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทความตายที่เกิดขึ้นใกล้ตัวคือเครื่องเตือนใจว่าความตายสามารถเกิดขึ้นได้กับเราได้ทุกเมื่อจงเร่งทำความดีรักษาศีลและเจริญภาวนาในทุกขณะจิต การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทคือการตอบแทนบุญคุณที่ดีที่สุดที่ท่านจะมอบให้แก่สัตว์เลี้ยงได้เพราะเมื่อเราบรรลุธรรมหรือไปสู่ภพภูมิที่ดีย่อมเป็นกำลังบุญที่จะส่งผลดีถึงสรรพสัตว์ที่เคยเกื้อกูลกันมาจงเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นความเพียรในการปฏิบัติธรรม ตอนที่สี่หนึ่งเก้าการให้อภัยทานแก่ผู้ตายการตัดบ่วงเวรกรรม หากสัตว์เลี้ยงของท่านเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่สร้างความลำบากให้ในยามตายจงให้อภัยทานแก่วิญญาณนั้นอย่างสมบูรณ์การให้อภัยและการไม่ถือโทษคือการสร้างบุญที่จะตัดบ่วงเวรกรรมที่ผูกพันท่านกับเขาไว้ในสังสารวัฏ จงอธิษฐานว่าขอให้อกุศลกรรมที่เคยมีต่อกันจงยุติลงเพียงแค่นี้การให้อภัยทานคือการสร้างอิสรภาพให้แก่ทั้งสองฝ่ายจงทำให้วาระสุดท้ายของความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยความสงบและการปล่อยวางอย่างแท้จริง ตอนที่สี่สองศูนย์สรุปกรรมเป็นที่สุดความหมายที่แท้จริงของการจากลา สรุปแล้วเมื่อสัตว์เลี้ยงตายวิญญาณย่อมไปสู่ภพภูมิใหม่ทันทีโดยมีกฎแห่งกรรมกุศลและอกุศล และอาสันนกรรมเป็นผู้ลิขิตการเดินทางนี้เกิดขึ้นในสามหนึ่งภพภูมิโดยมีสุคติและทุกติเป็นปลายทาง ความเมตตาการอุทิศบุญและการเจริญสติของท่านคือการช่วยเหลือที่แท้จริงที่จะช่วยยกระดับวิญญาณของเขาให้สูงขึ้น จงเห็นความตายนี้เป็นการตอกย้ำถึงความจริงของชีวิตและความสำคัญของการสร้างบารมีการจากลาครั้งนี้จึงเป็นโอกาสอันประเสริฐที่จะสร้างบุญเพื่อความหลุดพ้นของสรรพสัตว์ทั้งปวงตลอดไป